Bike for Earth เทิดไท้องค์ราชัน โครงการปั่นจักรยานสืบสานพระราชปณิธาน เนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ จากนครศรีธรรมราชสู่จังหวัดน่าน 14 จังหวัด 72 จุดกิจกรรม ประกาศปฏิญญา หยุดโลกเดือด ด้วยอารยเกษตร เริ่มต้นวันที่ 1 จังหวัดนครศรีธรรมราช เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับกับขบวนจักรยาน Bike for Earth เทิดไท้องค์ราชัน ที่ยิ่งใหญ่ระเบิดระเบ้อตูมตามสนั่นหวั่นไหว นับเป็นการรวมตัวนักปั่นที่มากเป็นประวัติการณ์ ตั้งใจจะปั่นจักรยานจากท้องมหานทีทวนกระแสขึ้นไปจนถึงภูผา โดยเริ่มกันตั้งแต่วันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึง 12 สิงหาคมวันแม่ เป้าหมายคือปั่นไปปลูกต้นไม้ ปั่นไปสร้างป่า ปั่นไปเก็บขยะ ปั่นไปสร้างโคกหนองนา ปั่นไปให้กำลังใจเพื่อนที่กำลังดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม และปั่นไปประกาศเตือนและชวนทุกคนให้มาร่วมด้วยช่วยกัน ปิดประตูโลกเดือดให้ทันวิกฤต
มาปั่นกันเพื่อรักษาโลกใบนี้ที่โลกกำลังเดือด
โดยที่จุดตั้งต้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมีทั้งภาคประชาชน ภาครัฐ เอกชน ทหาร ตำรวจ เยาวชน พระ พ่อค้าแม่ขาย และอีกมากมายหลายกลุ่ม ต่างมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งตลอดขบวนปั่น เพื่อแสดงออกถึงจุดยืนว่า ชาวนครศรีธรรมราชจะเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนศาสตร์พระราชา เพื่อแก้ปัญหาปากท้อง ปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปัญหาการศึกษา ปัญหาด้านสุขภาพ และปัญหายาเสพติด อันเป็นการน้อมนำโครงการอำเภออารยเกษตรมาสู่การลงมือทำ
มันเป็นเรื่องที่พูดถึงความอยู่รอดของสังคมในสภาวะนี้ซึ่งพระองค์ท่านอยากจะสืบสานประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุข แก้ไขในสิ่งผิดใช่ไหมไอ้ที่ทำผิดมาเดิมอ่ะต่างคนต่างอยู่นะผิด หันมาสามัคคีกันสักที และสืบสานในพระราชปณิธานภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่ปรัชญาเศรษฐกิจตาโตโลภโมโทสันอยากจะห้าแต่รายได้รายได้รายได้อยากจะก้าวข้ามประเทศรายได้ปานกลางไปเป็นประเทศรวยจะรวยไปถึงไหนกันมันรวยอยู่ไม่กี่ตระกูลแต่ว่ามันจนกันทั้งประเทศอย่างเงี้ยอย่างนี้ไปไม่ได้ประเทศ หนึ่งในอำเภออารยเกษตรคือที่อำเภอพระพรหมเนี่ยถือว่าเป็นต้นแบบที่เข้าใจอารยธรรมดั้งเดิมที่เอามาแก้ปัญหาได้ไปสามัคคีกับทุกภาคส่วนเลย นั้นปัญหาชาวบ้านก็ถูกหยิบขึ้นมาเช่นการหันกลับไปกินอาหารที่เป็นอารยธรรมที่เป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวบ้านก็จะไม่ป่วยก็จะแก้ปัญหาสุขภาพอย่างนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของสถานการณ์จริงและผมคิดว่าอำเภอพระพรหมนี่แหละจะเป็นอำเภอที่ ปฏิวัติการพัฒนาของชาติได้จริงของโลกได้ด้วยเดี๋ยวค่อยดูถ้าทำชัดๆเรื่องนี้สื่อสารให้ดีทั่วโลกก็จะมาดูที่นี่
ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Bike for Earth เทิดไท้องค์ราชัน โครงการปั่นจักรยานสืบสานพระราชปณิธานได้ในวันที่ 2 จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ทุ่งฟ้าแสงทองสาด รวมพลังและศรัทธา คนกำลังจิตอาสา พุ่งทะยานสู่จุดหมาย ปั่นให้ไกลให้สุด จากใต้เหนือสู่ขอบฟ้า พี่น้องพร้อมเข้ามา เป็นแค่และขาบนควันทอง
ถึงเวลาแล้วเพื่อนเคลื่อนขบวนชวนผู้คน อาจารย์ยักษ์ผู้นำทำเพื่อส่วนรวมเสียสละตามรอยพ่อของแผ่นดินมาสิมาเพื่อนรักมาร่วมแนวทางสู้กันไปตามธรรมชาติดังคำพ่อสอนไปจะไปด้วยกันนะบอกให้รู้ว่าโลกกำลังเดือด แค่มีเราที่ร่วมมือกันโลกจะสวยงามมาปลูกต้นไม้คืนชีวิตคืนให้แผ่นดินถึงเวลาที่เราต้องสร้างโลกเย็น เพื่อโลก